หลินหวานเอ๋อได้อุปการะเด็กกำพร้ามากมายเช่นไซโตะโชเฮในชีวิตของเธอ นอกเหนือจากการทำดีที่สุดในการเลี้ยงดูและให้ความรู้แก่พวกเขาแล้ว หลินหวานเอ๋อยังให้คำแนะนำและช่วยเหลือผู้คนมากมายตลอดเส้นทางชีวิตของพวกเขาอีกด้วย เธอมีประสบการณ์ชีวิตอันยาวนานและมีการศึกษาที่ดี เธอเป็นครูที่ดีที่สุดในโลกอย่างแท้จริง เมื่อให้การศึกษาแก่เด็กๆเหล่านี้เธอไม่เคยลังเลที่จะแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของเธอ ดังนั้นแม้ว่าเด็กๆที่เธอเลี้ยงดูจะมาจากภูมิหลังที่ยากจนหรือแม้กระทั่งต้องเผชิญความยากลำบาก แต่พวกเขาส่วนใหญ่ก็ค่อยๆพัฒนาความสามารถในหลากหลายสาขา ตลอดหลายปีที่ผ่านมาหลินหวานเอ๋อสร้างทรัพย์สินมากมาย แต่ส่วนใหญ่แล้วทรัพย์สินเหล่านั้นถูกมอบให้กับเด็กๆโดยไม่เรียกร้องสิ่งตอบแทนใดๆเพียงเพื่อให้ชีวิตของพวกเขาเจริญรุ่งเรืองเท่านั้น หากเราจะสรุปสิ่งที่ลินวานเนอร์ได้ทำในช่วง 300 ปีที่ผ่านมา นอกเหนือจากทีมนิรันดร์ของการหลบหนี ส่วนที่เหลือเกือบทั้งหมดเป็นเรื่องของการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความรักในโลก ลูกๆที่เธอเลี้ยงดูมาก็รู้เช่นกันว่า นอกจากเธอจะหนีชีวิตของตัวเองแล้ว เธอยังอุทิศตนเพื่อผู้อื่นอยู่เสมอ เธอได้เลี้ยงดูผู้คนหลายรุ่นในหลากหลายถิ่นฐานด้วยอัตลักษณ์ที่แตกต่างกัน เธอยังช่วยเหลือผู้คนหลายรุ่นในหลากหลายถิ่นฐานด้วยอัตลักษณ์ที่แตกต่างกัน เช่นคุณไซโตะในเกียวโตเธอเปรียบเสมือนพระแม่มารีในสายตาของคนยากจน เมื่อใดก็ตามที่คนใจดีต้องเผชิญความยากลำบาก คุณไซโตะจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเด็กๆจากครอบครัวที่ยากจนในเกียวโตไม่ได้อิจฉาลูกชายและลูกสาวของเจ้าหน้าที่หรือพ่อค้าผู้มั่งคั่ง แต่กลับอิจฉาเด็กกำพร้าที่ได้รับการรับเลี้ยงโดยคุณไซโตะ ต่อมาคุณไซโตะได้เดินทางออกจากประเทศญี่ปุ่น และไม่มีใครทราบว่าเธอไปที่ไหนแต่เรื่องราวของเธอได้ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นในหมู่คนรุ่นเก่าในเกียวโต ลินว่านเอ๋อทุ่มเทความพยายามอย่างมากมายเพื่อเด็กเหล่านี้ แต่ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใดตอบแทน นอกจากคนอย่างเหลาจางผู้ซึ่งไร้ซึ่งความทะเยอทะยานและปรารถนาเพียงรับใช้หญิงสาวไปตลอดชีวิต หลินว่านเอ๋อแทบจะไม่เคยรบกวนชีวิตของคนเหล่านี้เลย การที่เธอไม่รบกวนพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงเพราะเธอไม่อยากทำให้พวกเขาเดือดร้อนเท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นหลินหวานเอ๋อได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อหลีกเลี่ยงการพลัดพรากจากความเป็นและความตาย บุตรบุญธรรมเหล่านั้นจะแก่ชราไปต่อหน้าเธอในที่สุด เธอไม่อยากเผชิญกับความเจ็บปวดจากการพลัดพรากชั่วนิรันดร์ เธอจึงมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดของครอบครัวให้พวกเขา และปล่อยให้พวกเขาใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย เธอจะหายตัวไปจากชีวิตของพวกเขาในช่วงเวลาที่ดีที่สุด และจะไม่มีการติดต่อกับลูกๆเหล่านี้อีกต่อไป ด้วยวิธีนี้เธอจะได้ไม่ต้องเห็นลูกๆที่เธอเลี้ยงดูมาต้องตายไปต่อหน้าต่อตา วันนี้ฉันมาพบคองยินเพราะอยากสืบหาข้อมูลแต่ไม่คิดว่าจะได้ร่วมทางไปกับคองยินในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อมองใบหน้าแก่ชราไร้ชีวิตชีวาของขงหยินเบื้องหน้า หลินหวานเอ๋อก็รู้สึกสะเทือนใจเล็กน้อยเธอกำยาเม็ดฟื้นฟูไว้ในมือร้องไห้ไม่หยุดพึมพำว่าเจิ้งผิงทำไมเจ้าช่างโง่เขลาเช่นนี้โลกนี้ไม่มีสวรรค์ข้าบอกเจ้ามาตั้งแต่เด็กแล้วว่าความตายก็เหมือนตะเกียงดับตะเกียงที่น้ำมันหมดในโลกนี้แล้วจะจุดไฟใหม่ในโลกอื่นได้อย่างไร มีคนมากมายที่อยากจะยืดอายุตัวเองออกไปอีก20 ปีแต่คงหยินกลับยอมสละโอกาสนี้ไป ส่วนหนึ่งก็เพื่อตัวเขาเองหลินหวานเอ๋อรู้สึกเศร้าใจอย่างยิ่ง เมื่อเห็นนางโศกเศร้าอันเฉิงซีก็ก้าวเข้ามากอดนางอย่างอ่อนโยนปลอบใจนางว่าทุกคนย่อมต้องตายเพียงแต่เจ้ามีชีวิตอยู่นานเกินไปทำให้ดูเหมือนพวกเขามีชีวิตอยู่ไม่นานพออันที่จริงแม้จะไม่มีอายุขัยเพิ่มอีก20 ปีอาจารย์คงอินก็คงเป็นหนึ่งในผู้มีอายุยืนยาวที่หาได้ยากยิ่งในโลกนี้ ยิ่งไปกว่านั้นท่านยังเป็นภิกษุดังนั้นท่านจึงไม่สนใจชีวิตและความตายทางโลกอยู่แล้ว ความโศกเศร้าของหลินหวานเอ๋อแผ่ซ่านไปทั่วเธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือที่จริงแล้วเจิ้งผิงบวชเพื่อบรรลุธรรมครั้งหนึ่งฉันเคยบอกเขาว่าพุทธศาสนาก็เป็นหนทางหนึ่งในการบรรลุธรรมเช่นกันเขาจึงคิดเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กบอกว่าหลังจากบรรลุธรรมแล้วเขาจะสามารถปกป้องฉันได้ดีขึ้นและยาวนานขึ้นโดยไม่คาดฝันการตัดสินใจครั้งนี้ทำให้เขามีชีวิตอยู่ได้นานกว่า100 ปี จนกระทั่งเขาตระหนักว่ามันไร้ความหวังอย่างสิ้นเชิง หลินว่านเอ๋อถอนหายใจขณะพูดการที่เขาใช้ชื่อทางโลกแทนชื่อพุทธศาสนาตอนจัดงานศพก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าเขาเลิกเพ้อฝันเกี่ยวกับพุทธศาสนาไปแล้วในวินาทีสุดท้ายแล้วความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ของเขามานานกว่า100 ปีนั้นมีประโยชน์อะไร อันเฉิงซีไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนแต่หลังจากที่หลินหวานเอิมเตือนเขาเขาก็ตระหนักถึงเรื่องนี้ทันที ปรากฏว่าท่านอาจารย์คงอินได้อุทิศชีวิตทั้งชีวิตเพื่อแสวงหาการตรัสรู้ทางพระพุทธศาสนา ท่านสามารถดำรงอยู่ได้นานกว่า100 ปีซึ่งแสดงให้เห็นว่าท่านมีศรัทธาอันแรงกล้าในจิตใจอย่างยิ่ง ทว่าจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายของชีวิตท่านจึงตระหนักว่าความพยายามทั้งหมดของท่านตลอด100 ปีที่ผ่านมานั้นล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง เขาจึงตัดสินใจละทิ้งพระพุทธศาสนาในวินาทีสุดท้ายและจบชีวิตด้วยชื่อฆราวาสที่แม่บุญธรรมตั้งให้ อันเฉิงซีมีความรู้สึกที่หลากหลายแต่เขาก็รู้สึกชื่นชมหลินหวานเอ๋อมากกว่าเล็กน้อยเช่นกัน ขณะนั้นจิงชิงผู้ยังคงสนับสนุนร่างของคงหยินกล่าวอย่างเคารพว่าท่านหญิงคุณหลินการจากไปของท่านเจ้าอาวาสเป็นเรื่องใหญ่มากเราต้องแจ้งให้ศิษย์ของท่านอาจารย์คงหยินทราบโดยทันทีหากพวกท่านทั้งสองสนใจที่จะพูดคุยกันลองย้ายไปที่ลานอีกฝั่งหนึ่งเพื่อหารือรายละเอียดกันขณะที่ข้าจะแจ้งให้คนในวัดทราบ อันเฉิงซีย่อมไม่ขัดข้องเธอกับหลินหวันเอ๋อเข้ากันได้ดีมากการได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นย่อมเป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่นอน หลินหวันเอ๋อพูดอย่างท้อแท้ ท่านหญิงเย่ข้าทำสิ่งที่ข้าต้องทำเสร็จแล้ว ส่วนเจิ้งผิงก็ไปแล้วข้าไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป ดังนั้นข้าไม่ควรอยู่ที่นี่ต่อไป อันเฉิงซีถามเธอว่า ผู้อาวุโสท่านไม่คิดจะเข้าร่วมงานศพของอาจารย์คงหยินบ้างเหรอ หลินว่านเอ๋อส่ายหน้าอย่างเศร้าสร้อย ข้าไม่เข้าร่วมหรอกผู้เสียชีวิตจากไปแล้วงานศพของเขาเป็นเพียงพิธีการเท่านั้น อีกอย่างวัดคินคคุจิจะต้องรับผิดชอบงานศพของเจิ้งผิงอย่างแน่นอน ข้าไปร่วมไม่ได้ ข้าขอตัวกลับเกียวโตก่อนดีกว่า แล้วค่อยไปคานผลุงศพเขา หลังจากนั้นนางก็ยื่นยาฟื้นฟูให้แก่อันเฉิงซี พร้อมกับกล่าวอย่างจริงจังว่า ท่านหญิงเย่ยาฟื้นฟูนี้ท่านชายให้มาแต่ข้าไม่มีประโยชน์อันใดท่านเก็บมันไว้เถอะเผื่อฉุกเฉินก็ใช้ได้ อันเฉิงซีรู้สึกประหลาดใจและครู่หนึ่งเขาก็ส่ายหัวและพูดว่า ในเมื่อเฉินเอ๋อให้ยาฟื้นฟูนี้แก่ท่านผู้อาวุโส เขาคงมีเหตุผลของเขาท่านควรเก็บมันไว้เอง หลินหวานเอ๋อกล่าวว่า การต่อสู้ระหว่างท่านหญิงเย่และอู๋เฟยเหยียนคงจะดำเนินต่อไปอีกนาน นอกจากนี้ยาอายุวัฒนานี้ยังช่วยชีวิตท่านได้ในยามวิกฤต การพกติดตัวไปด้วยจะมีประโยชน์มากกว่าสำหรับข้า อันเฉิงซีส่ายหัวอีกครั้งและยิ้ม ผู้อาวุโสไม่จำเป็นต้องยืนกรานฉันรับไม่ได้และฉันก็ไม่อยากรับด้วย หลินหวานเอ๋ยยิ้มอย่างขมขื่น ยาฟื้นฟูนี้ประเมินค่าไม่ได้เลย ไม่ว่าจะวางไว้ที่ไหนมันก็จะดึงดูดผู้คนมากมายที่ต่อสู้เพื่อมันอย่างสุดชีวิต แต่ข้าไม่คาดคิดว่ามันจะได้รับการตอบรับที่เย็นชาเช่นนี้ที่นี่ในวันนี้ ข้าเสนอมันไป2 ครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับ อันเฉิงซีตบหลังเธอเบาๆแล้วพูดอย่างปลอบโยนพร้อมรอยยิ้ม ผู้อาวุโสท่านควรเก็บยาไว้และนำกลับไปในเมื่อเฉินเอ๋อให้ยาท่านไปคงต้องมีเหตุผลบางอย่าง